ทักทายจ้าทุกคน มาเดินป่าเด้อจ้า มาเดินป่าวันนี้มีแดดพามาย่างป่าด้วยกัน ดูไปด้วยกันเลยจ้า จะได้มีเพื่อนเดินป่าด้วย มีอะไรน่าสนใจไหม ดูป่าก็แห้งเนาะจ้านี่ ยังแห้งอยู่เด้อจ้า แต่ไม่รู้จะมีไหม เราก็ลองมาเดินดูจ้า ก็มาเดินสูดอากาศธรรมชาติในป่าด้วยจ้ะทุกคน ก็ถ่ายคลิปไปได้ <laughs> ไปนำนะจ๊ะ ได้คอนเทนต์ไปด้วย พอดีคุณสาไปหาหมู่จ้ะ ทางผ่านบ้านไปหาหมู่เพิ่น ก็เลยมาย่างป่าเมิง ก็เลยมาย่างป่าเมิงนะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรไหม ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้หญ้าเป็นจั่งซี้จ้ะ จะมีไหมเนาะ ก็เดินดูไปด้วยกันจ้ะ เสียงทาง ทุกคน จ้ะ เขาตัดหญ้าตรงนี้จ้ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในป่าด้วยจ้ะเนี่ย เขาตัดไว้ มากองถิ่มแบบนี้จ้ะ ก็จะมีสนามตรงนี้อยู่เนาะ กลางป่าเลย ยังไม่เห็นเห็ดเลยเด้อจ้า เข้ามาในป่าก็หนาวอยู่เด้อจ้ะ ลมหนาวอยู่ ต้องใส่ข้างอันนี้จ้ะ เสื้อแขนยาว อยู่ในแดดเนี่ยอุ่น ไปจ้ะทุกคน นี่แหละจ้ะ ยังไม่เจอเลยนะจ๊ะ คงยังไม่ออกมั้ง อันนี้บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ป่า อันนี้เหลือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีนี้นี่ ไปเดินดูบลูเบอร์รี่ป่าทางนู้นดีกว่าจ้ะทุกคน บ่มีเห็ดจ้ะ โอ้ น่าจะปีนี้นี่จ้ะ กำลังสิสุก ไปดูทางนู้น บลูเบอร์รี่ป่า มาหมุนป่าในกันบ่จ้ะทุกคน หมุนป่าในกันบ่ ไปเดินทางนี้จ้ะทุกคน ลุยป่าด้วยกันจ้าพี่ มาถูกทางไหม ถูกไม่ถูกก็ต้องไปจ้ะทุกคน อึบ ยับ ยับ ไป ลุยป่า ดอกไม้จ้า เจอแต่ดอกไม้ เห็ดบ่ทันมีเลยจ้าทุกคน แล้วฉันก็มาเดินเล่นป่าจริงๆจ้ะ ลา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  ลาลา เห็ดยังไม่เจอ เดินทางนี้วนไปก่อน เดินรอคุณสาก่อนจ้า คุณสามาหลับ เดินเล่นสูดอากาศธรรมชาติไปเรื่อยๆเลย หน้าเห็ดนี่ละม่วนกึ้ม อันนี้ยังมาจอบมาซ้อมๆจ้ะ มาซ้อมๆ อันนี้เห็ดอะไรฮิ กินไม่ได้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูจ้ะ นี่ไง นี่จ้า เหมือนเห็ดละโงกบ่จ้ะเนี่ย เหมือนบ่ เหมือนเห็ดละโงกไหม นี่ดอกใหญ่ มันแห้งเนาะ โอ้ย ถากกินไปด้วยล่ะนี่ นี่จ้า นี่ดอกหนึ่ง ถากกินไปอยู่ มาถ่ายให้ดู มาดูว่ามีเห็ดอะไรออก พุ่นที่ดักยิงสัตว์จ้า ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูยิงสัตว์ล่าสัตว์ป่าด้วยจ้า ช่วงนู้นไปปลายปีจ้ะ ถึงจะเป็นฤดูล่าสัตว์ เข้าป่าก็ต้องระวังเนาะช่วงนั้น อันนี้ไม่ใช่ก็เข้าป่าเดินป่าได้สบายจ้าช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปเดินบลูเบอร์รี่ดีกว่าทุกคน เก็บบลูเบอร์รี่ โอ้ ลืมเอากระป๋องมาเก็บบลูเบอร์รี่พี่น้อง นี่ ข้อยลืมเอากระป๋องมาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าเด้ ลืมได้ยังไงนี่ บ่คิดว่าบลูเบอร์รี่จะสุกพี่น้อง ว่าสิมาย่างดูเห็ด เดี๋ยวไปหาที่เยอะๆดีกว่าทางนู้นน่ะ โอ้ย เก็บได้อยู่ได้นี่ ไปกินกับพริกเกลือนี่ โอ้ แซ่บ แซ่บเวอร์ทุกคนนี่ ถุงมือก็บ่ได้เอามา มาริวันบ่เตรียมพร้อมเลยอ่ะ มาย่างเล่นซื่อๆ บอกว่ามาย่างเล่นดูเห็ดซื่อๆ เก็บจะเก็บพี่น้อง เก็บไปก่อน บ่ได้เห็ดก็ได้อย่างหนึ่งก็ยัง แต่บ่เสียเวลาจ้ะ <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาไปที่ที่มันเยอะๆ อันนี้ไม่เยอะนะเนี่ย มันห่างๆจ้า เดี๋ยวไปตรงนู้นสุกยัง นี่ ทุกคน บลูเบอร์รี่ป่า ไปหาที่เลย นู่นทางนู้นน่ะ นู่นจ้ะ ข้างหน้าพุ้น ป่าบลูเบอร์รี่ เปลี่ยนแผนแล้วจ้ะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่ดีกว่า เห็ดบ่ออก ไปจ้ะทุกคน